สวัสดีจ้าพี่น้อง อือ เห็นข้อยบ่ มื้อนี้เปลี่ยนหม้องกินข้าว กินข้าวโรงบาลเดะมื้อนี้ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง เนเน่นอนโรงบาล อืม มาเด้อ กินข้าว กะเพรา ได้กะเพรา ตาหน่อยซื้อกะเพรามาให้ มาแต่เช้าเช้าพู้น เนเน่เพิ่นปวดหัว เพิ่นไข้ ไข้ ไข้บ่มี ปวดหัวอย่างเดียว ปวดหัวแล้วบ่ลด กินยาได้ก็บ่ลด ก็เลยพาเพิ่นมา หาหมอโรงบาล เพิ่นก็เอาไปเอกซเรย์ เอาไป เอกซเรย์ เอาไป อั่น นอนเบิ่งอาการว่าเป็นญ้อนหยัง เพิ่นเอาเยี่ยวเอาเลือดไปตรวจ เอาเทิงเยี่ยวเทิงเลือดไปตรวจ มื้อคืนเพก็ลุกคำคิงลูกเบิดคืน มากินข้าวกล่องนำกันจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพรา สิกินหยังน้อพี่น้องเนาะ อยู่โรงบาลก็ดาย มาแต่เช้าเช้าพู้น บัดนี้ตอนแรก อ่า เพิ่นถามเนเน่ ห้องเฮ็ดบัตร เพิ่นถามเนเน่ว่าปวดหัวหลายบ่ เนเน่ว่าปวดหลาย ถ้าปวดหลายเพิ่นสิบ่ให้ อ่า ไปชั้นสองหาหมอ เพิ่นสิให้เข้าห้องฉุกเฉินเลยนะ นี่เพิ่นเลยก็เลยให้เข้าห้องฉุกเฉิน หมอห้องฉุกเฉินก็เลยให้นอน เจาะเลือด แทงน้ำเกลือ เจาะเลือด เอาเลือดไปตรวจแหม แต่หว่างหนึ่งนี่มาเก็บเยี่ยวไปตรวจ กว่าเพิ่นสิได้นอนนั่นเพิ่นบ่กินข้าว บ่กินข้าวบ่กินนม แล้วก็เป็นบ่ชื่น หมอก็เลยให้น้ำเกลือ ให้นอนเบิ่งก่อน มันเป็นแม่ เมื่อคืนข้อยนอนบ่หลับเลยพี่น้อง ข้อยห่วงลูกข้อย สี่ทุ่มไข้ขึ้น ว่าแต่สิบ่ไข้ ไข้ ไข้บ่แม่นไข้แรงเดะ ไข้ต่ำต่ำ ก็เลยให้กินยา บัดตีสามมาว่าปวดหัวหลายซั้น เช้ามาก็เลยพามาแต่เช้า เพิ่นก็เลยให้เข้าห้องฉุกเฉิน เพิ่นว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนแล้วท่าหมอต้องรอแปดโมงเกือบเก้าโมงเพิ่นว่า พอให้น้ำเกลือแล้วก็ซื่นเดะล่ะ ซื่น มาตอนแรกหมอถามหยังก็บ่ปาก เพิ่นสิเป็นอยู่ในในแหล้วเนาะ เพิ่นถาม หมอถามว่า อั่น เจ็บหม้องใดปวดหม้องใด ปวดแต่หน้าผาก ปวดหัว เพิ่นถามว่ามีคนตีบ่ บ่ ได้ล้มฟาดหยังบ่ บ่ เลยก็เลย เออ ตื่นยามมื้อเช้าก็เลย โอ๊ย ไปหาหมอซะวะ ข้อยบ่เป็นอันอยู่ คันข้อยบ่เป็นอัน ข้อยบ่เป็นอันนี้ดอก คันลูกบ่นี่วะ ตาหน่อยเลยฟ้าวพามา เตรียมของว่าสิมาขายเดะ สิมาขายจั่งใดลูกเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เด็กน้อยมีอยู่สามเตียง เขาเข้าห้องพิเศษเบิด ห้องพิเศษเต็ม ขนาดเนเน่จองมันบ่ได้ ตอนแรกหมอว่าสิให้เนเน่กลับบ้าน เพิ่นเลยว่า โอ๊ย เพิ่งสิมาซั้น ก็เลยว่านอนเบิ่ง นอนเบิ่งอาการอีกจักคืนก่อนซั้น เพิ่นให้น้ำเกลือให้ยาแล้วก็ คือทรงซื่นซื่นแหมพี่น้อง ถามกินข้าว มื้อวานบ่กินข้าวเดะ ซึมบ่เว้าบ่ปาก อันนี้มื้อนี้ พอได้น้ำเกลือแล้วถามกินข้าว แม่น้องหิวข้าวว่าซั้น อืม กินข้าว กินข้าวพอได้มีแรงสู้ต่อเนาะพี่น้อง ความทรมานของพ่อแม่ก็คือยามลูกเจ็บลูกป่วยนี่ล่ะ เด็กน้อยเริ่มทยอยเข้ามา หลอดก็บ่มี กินน้ำ บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกนั่นล่ะ สู้ต่อไป ถ้าเบิ่ง ถ้าบ่มีไข้มื้ออื่นก็น่าสิได้ออกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งให้เนเน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณทุกคนล่ะที่ส่งกำลังใจให้เนเน่ เนเน่เพิ่นก็ อ่า แม่ก็บอกอยู่ว่า ป้าป้าน้าๆส่งกำลังใจให้อีหล่าหลายๆอีหล่าเซาเร็วๆเด้อเพิ่นบอก เพิ่นก็บอกว่าหนูหายแล้วกลับบ้านเถอะซั้น แต่ว่ายังยังเป็นสะลึมสะลืออยู่แต่ว่าแม่ก็เลยสิอั่น เพิ่นถามกินข้าวก็เลยสิท่าว่าถ้าข้าวบ่ทันได้มาง่ายสิให้ตาหน่อยไปซื้อข้าวต้มหรือว่าซื้อ ข้าวอิหยังอันที่มันอ่อนอ่อนก่อนน่ะมาให้เพิ่นกิน ไปจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ขายของตามเคยมาอยู่โรงบาล ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณที่ถามไถ่ข่าวเนเน่เข้ามาขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า